สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับพับนะคะ วันนี้นะคะสังก็จะมารีวิวเล่นการโยนขวดขั้นเทพนะคะโดยสังจะใช้บิ๊กนี่ค่ะรสผลไม้รวมน้ำเขียวนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาเทใส่ในขวดโปเกมอนนะคะ เซลของเซเว่นนะคะ แล้วก็มีปิกาจูอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเปิดชิมกันดีกว่าว่ารสชาติยังดีอยู่หรือเปล่า ชื่นใจ ไม่ได้ใจ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยค่ะ เราจะมีกติกานะคะโยนภายใน สามนาทีสามนาทีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันเลย สามนาทีนะคะ เริ่ม ยังไม่ได้ ไป ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะน้ำมัน มันตีลังกานะคะ อ๋อ ของอะไรไม่รู้ต้องฝึก โคตรเต่งเนี่ย ฮะ ครับผม ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งครั้งเมื่อกี้นะ ไอ้ยะ ไม่ได้ตัดต่อเนาะ แต่เมื่อกี้ตัดต่อเป็นแบบนี้ หมดอยู่นะคะ มันเสียเวลามากเลยอะมันต้องทำได้ประมาณห้าครั้งนะคะ อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ ถ้าไม่ได้จะมี อี พี สองนะคะ ไม่งั้นถ้าทำไปแล้วสาม อี พี ยังไม่ได้นะประมาณเยอะๆหลายๆครั้ง เราก็จะมีบทลงโทษว้ายสองแล้วสอง เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ โอ้ย ไม่ได้ แล้วได้อีกหนึ่งนาทีอยู่นะคะ เออ เฮ้ยต้องใช้เวลานะคะ เหลือห้าสิบเจ็ดวินะคะ สี่สิบเจ็ดวิแล้วค่ะสี่สิบ เหลืออีกสามสิบวิแล้ว ได้สองวันเลย ตกสายได้ทำ อี พี สองนั่นเองค่ะ เฮ้ยเหลืออีก ได้สองเลยอ่ะ ได้สองโอ้ย เหลืออีกสิบวิสุดท้าย ชื่อว่า ไปต่อกันเลยนะคะเพราะเวลาเหลือไม่มากค่ะ หกห้า สี่สามโอ้ยสิบสองหนึ่งละ หมดเวลาค่ะ เวลานะ หมดเวลาแล้วค่ะ โอเค จบกันไปเลยนะคะเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะโดนทำโทษหรือเปล่านะคะก็ยังไม่รู้เลยต้องรอบททำโทษอีกต่อไป ครั้งนี้เราจะโดนตัดจิ้งหรีดห้านะคะ อี พี สองเขายังไม่ได้หก หกรอบนะต้องโยนให้ตั้งหกรอบนะคะถ้าตั้งครบก็ ไม่โดนทำโทษนะแต่ครั้งนี้เราโดนนะคะโอเควันนี้ไปกันก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ กด subscribe ตรงนี้ แล้วก็กด subscribe ข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ